สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปอัปเดตกันเลยค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนหลายๆท่านก็ใส่เสื้อกันหนาวสวมเสื้อกันหนาวกันเรียบร้อยดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีน้ำค้างบางแห่ง บริเวณยอดดอยของภาคเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่ร่องมรสุมได้เลื่อนลงไปพัดผ่านประเทศมาเลเซีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะมาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสนะคะ กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียส ได้แก่เชียงรายค่ะ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ได้แก่จังหวัดนครพนม ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส ได้แก่นครสวรรค์ ชัยนาท และกาญจนบุรีจ้ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก ก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสจ้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสได้แก่สระแก้ว ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ได้แก่พังงาและกระบี่ค่ะ ต่อกันที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ได้แก่ปทุมธานี ส่วนนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการ อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสจ้า อากาศหนาวดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ สำหรับภาคใต้ก็ระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย